โกคูและบลูมาทักทายผู้เฒ่าหลังจากที่เขากระโดดจากเต่าไปที่ชายหาด เขาบอกว่าชื่อของเขาก็คืออาจารย์มุเทนโรชิเซียนเต่า เต่าบอกเขาว่าโกคูเป็นคนช่วย ดังนั้นผู้เฒ่าจึงพยายามให้นกอมตะฟีนิกซ์แก่เขา แต่น่าเสียดายที่ลืมไปว่ามันกินอาหารเป็นพิษตายไปแล้ว จึงให้เมฆสีทองแก่เขาแทน แต่เซียนเต่ากล่าวว่าเฉพาะคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นนะ ที่จะสามารถขี่มันได้ เซียนเต่าก็สาธิตให้ดู เมื่อโกคูพยายามทำสำเร็จเขาก็บินไปรอบๆชายหาดอย่างมีความสุขบลูมาซึ่งต้องการบางอย่างอย่างสิ้นหวังถามว่าเธอจะได้อะไรบ้างไหม ผู้เฒ่าเต่าเห็นด้วยถ้าเธอจะโชว์กางเกงในให้ดู บลูมายกชุดนอนขึ้นให้เขาดู แต่เธอไม่รู้ว่าโกคูได้ถอดมันออกในตอนเช้า ขณะที่เธอหลับอยู่ ผู้เฒ่าเต่าจึงเห็นมากกว่าที่ต้องการ เซียนเต่าซึ่งมีเลือดกำเดาไหลตัดสินใจให้ของบางอย่างแก่บลูมาแต่ในขณะที่เขากำลังคิดว่าจะให้อะไรดีนั้นบลูมาพบเห็นเขาสวมดราก้อนบอลห้อยคอจึงขอสิ่งนั้นแทน เขาจึงมอบมันให้กับเธอ เมื่อบลูมาดีใจมากเซียนเต่าก็ลังเลบลูมาจึงโชว์ของดีให้ดูอีกหลายๆรอบไม่ให้ไม่ได้แล้ว หลังจากที่ฤาษีเฒ่าจากไปโกคูและบลูมาก็มุ่งหน้ากลับไปเก็บบ้านแคปซูลกลับเข้าไปในแคปซูลก่อนที่จะทำเช่นนั้นบลูมาเดินไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่ากางเกงชั้นในของเธอกองอยู่ที่พื้น โกคูยอมรับว่าถอดมันออกในขณะที่เธอหลับ เธอจึงโกรธและชักปืนกลออกมายิง และขู่ว่าจะฆ่าให้ตายหากทำเช่นนี้อีก ก่อนที่ทั้งสองจะจากไปบลูมายังคงต้องการที่จะขึ้นเมฆสีทอง แต่โกคูเตือนว่าต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์เท่านั้นนะ ซึ่งเธอยืนยันด้วยความโกรธกับโกคู และดำเนินการกระโดดขึ้นไปบนเมฆสีทอง แต่กลับถูกปฏิเสธและตกลงสู่พื้น เธอเสียใจที่รู้ว่าเธอไม่บริสุทธิ์ใจ และถูกบังคับให้ต้องพึ่งพาแคปซูลไบของเธอต่อไป3 วันต่อมาบลูมาพบว่าดราก้อนเรดาร์ระบุว่าเราอยู่ใกล้ดราก้อนบอลลูกต่อไป พวกเขาค้นพบหมู่บ้านอารุข้างหน้าซึ่งเป็นที่ที่ดราก้อนบอลควรอยู่ ดังนั้นทั้งสองจึงตัดสินใจเข้าไปในหมู่บ้านที่พบว่าว่างเปล่าอย่างน่าสงสัย ความแตกต่างจากอนิเมะมีดังนี้นะครับ ไม่เห็นฉากของแก๊งปีลาฟชูและไมโกคูและบลูมาค้นพบดราก้อนบอลในหมู่บ้านอารูจากดราก้อนเรดาร์แต่ในอนิเมะพวกเขาค้นพบจากการที่บลูมาทำดราก้อนบอลหล่นและเห็นว่ามันเรืองแสงหลังจากชนมอเตอร์ไซค์ของเธอ จุดเริ่มต้นของตอนนี้เกิดขึ้นในวันที่ 2 กันยายนปี 749 ส่วนตอนจบจะเกิดขึ้นในอีก 3 วันต่อมาในวันที่ 5 กันยายนบลูมาต้องเปลี่ยนเครื่องแต่งกายถึง 3 ครั้งในตอนนี้ นี่เป็นตอนแรกที่ไม่ได้แนะนำตัวละครใหม่กางเกงในลายจุดของบลูมาถูกเพิ่มเข้ามานั่นคือกางเกงในรุ่นแขนเซนบัง